สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Sara Style in Korea กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำปลาหวาน สูตรอัตคัดวัตถุดิบไม่ครบตามสไตล์ของเรานะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมมะม่วง วันนี้เราได้มะม่วงเบานะคะ แล้วก็แก้วขมิ้นค่ะ เอามาหั่นตามชอบเลยนะคะ เราจะชอบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ นำหอมแดงมาซอยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เมื่อได้หอมแดงแล้ว เราก็เติมพริกป่นลงไปค่ะ เราจะใส่นิดหน่อยนะคะ เพราะเราไม่ชอบเผ็ด ใส่ข้าวคั่วค่ะ และก็ตามด้วยผงดีรสหมูนิดหน่อยนะคะ ต่อด้วยน้ำตาลค่ะ ใส่ไปเลยอย่ายั้ง 2 ช้อน 3 ช้อน ต่อด้วยน้ำปลานะคะ ตบท้ายด้วยน้ำปลาร้า ว้าย ปลาร้าหมด อ้าย ทำยังไงดี ช่วยด้วย เมื่อน้ำปลาหวานของเราเสร็จแล้ว เราก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรามาลองชิมดูนะคะ